สวัสดีครับ อ่ะ อยู่กับผมในเกม Happy Wheels นะครับ ก็เล่นเล่นเล่นเอ้าโทษครับโอเคกำกำ เอ้า เออ ช่างแม่งกดไปเลย อ่า เอ้า เอาด่านไหนดีเอ่ย Rating เออ เรามาลองเล่นตั้งแต่ด่านแรกเลยนะครับ อ่า เล่นดู อ่ะ ไปแล้วนะ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอ้ออ่ะไอสัตว์ อะไรวะ มาแป๊บเดียวแม่งด้องซะแล้วไอ้เอาใหม่เลยมึง ไอ้เลยรีบไปอะรีบไปก่อนอ้าย เอ้ย เอ้ยไอ้สัตว์ลูกเออลูกหัวแตกเฮดช็อต ไปต่อครับ เจอแกไอ้สัตว์ เอสเค เอสเอส เลเวลห้ากูดอ้อ อ้อ อ้ออ้อเออ สัตว์ อ้าเออโอ้โหไอ้สัตว์ แม่งโหดเหลือเกินนะครับ ต่อ ต้องให้ผ่านนะครับ อ้าเอ้ยเฮ้ยเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย เอาใหม่ครับเอ้ย ไปรีบไปครับ รีบไปครับรีบไปครับไปครับอ่าครับเอ้ยเชยอะไรเนี่ย หลบพี่หลบ ทางแม่ง ซ้ำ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 เติมซ้ำเติมเข้าไป เข้าไปไอสัตว์เข้าไปเข้าไปเออสุดยอด ไปแล้ว สัตว์เอ้ยไอ้หัวกูหัวกูหัวกูเออ เออเอาไม่เป็นไรถึกอยู่ครับยังยังยังอยู่ครับ อ๋อขากับสภาพเดิมแล้วนะเมื่อกี้ขาเป็นห่าอะไรไม่รู้ yes ไปกูไปไปกูไปเออไอ้สัตว์เออเย่อุ้ยเกือบแล้วครับไปต่อครับ เออ โอเค good bro เออ master master พ่องอ่ะไม่อ่านแม่งแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมบอกอยู่วะโหเย่เอ้ย ปั่นถอยหลังทำไมวะเนี่ย ไปดีเฮ้ย ไปเลย โหอะไรกันเนี่ยไปดิเอ้ยมีระเบิดด้วยวะ ต้องระวังครับระวังระเบิดบางระวังระเบิด เอส เค เอส เค เออ เอาให้ผ่านครับไม่ผ่านไม่เลิกนะด่านนี้แม่งมัน หรือเปล่ามันหรือเปล่าอย่างนั้นหรือเปล่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดีวะสัตว์นี่เป็นอะไรเดี๋ยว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  เฮ้ยสัตว์เอ้ย ต่อครับ no what the เอ่อ เอ๊ะ ไอ้เหี้ยไม่เป็นไร เรามันมือ professional มัน เรื่องแขนขาดแรงจิ๊บจอยนะครับ ไปต่อครับ ไปเลย และและ อ้า แรงชิบหายฮะ อ่ะครับมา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 ไอ้ เว มาครับต่อครับเด เออ ไปดีเฮ้ยโอเคครับ แต่ เด็ดโอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์ อ่ะ ว้าวเอ้ยไปกูไปกู โอเคครับเราวางจากสมรภูมิแล้วหรือเปล่าว่างหรือเฮ้ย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  โอ้โหเอา โอ้ ไปต่อดีเฮ้ยหยุดทำไมวะ ช่วย ด้วย ไอ้ ไปได้ยังไปได้ ยัง ไปไปได้อยู่ไปได้อยู่ นี่ครับมีการไปเยสแค่ตีลังกา สัตว์เอ้ยแม่ง yes ต่อครับอ๋อ จะไม่หวั่นไหว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีซ้ำเติมครับ หน้าสมหน้ามึง สมน้ำหน้ามึงนะครับ เอา เอาเอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอ้ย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 ดังชิบหาย เยสปั่นโคตรเร็วอะเอสเอสเค เอสเค โอ้โหเป็นชัยเป็นชัยไอ้สัตว์ เออ เยสไม่ตายเว้ยกูผ่านแล้วเว้ย เยสเค เยส ซับด่านต่อไปอันไหนวะออกตรงไหน นี่เลยไปด่านนี้ อืม forest เออด่านอะไรวะ เอ้าเป็นเหี้ยอะไร อะไร คืออะไร คืออะไร ไม่ใช่ ว้า เหี้ย เยสขาขาดขับได้อยู่อ่ะเพราะเท่อะ อะไรทำอะไร รันวิ่ง ให้เราวิ่งเหรอ อะไรวะเนี่ยเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่โอเคครับเริ่มใหม่ดีกว่า ต่อไป ไปให้ถึงที่ต้องการอ่ะอ่ะอ๋อ จะฝันให้ไกลจะไปให้ถึงที่ต้องการ สัตว์เปลี่ยนด้าน อ่อมอ่อมวัวนะอ่อมอ่อมอย่างงี้นะตัวนี้ดีกว่านะครับ ด่านเฮียเนี่ย อ๋อจะแข่งกับกูเหรอจะแข่งกับกูเหรอใครลงก่อนชนะใช่ไหม วายติดแล้วมึงอ่ะแพ้กูแล้วชิบหายแล้วไงเฮ้ยเอ้ยแหมเป็นไงเป็นไงค่อยๆลงครับ ไอ้เฮียเออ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 ดูดูชาวล็อก เจริญมึงแป๊บเดียวผ่านไอ้สัตว์ เล่นทำเพื่ออะไรเล่นเพื่ออะไรสร้างเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรก็มีเล่นก็ดีแล้วไม่บ่นทำไมวะกู go ก็กระดาษชิว
Damn it!
เดม เดม เออไอ้สัตว์ ไปเด้ แตงโมแบบ ไอ้เหี้ยโดนแตงโมแขนขาดมึงจะบ้าไงวะ บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วไอ้สัตว์แขน มึงลื่นแตงโมไอ้สัตว์เอ้ย ลื่นแตงโมไอ้เหี้ย ต่อครับ ดำดำโอ้ดำดึงดึงเฮ้ย เฮ้ย
Oh, God!
ไอ้สัตว์ อากูไปด้วยไอ้ไอ้ดี ไปดีวะ สวัสดีครับแค่นี้ละ